พ่อประธานรักสุดใจ บทที่สองร้อยสามสิบ เธอสามารถทำให้เขาอารมณ์ดีที่สุด เมื่อมู่หลินเห็นว่าเผยอันซินถูกกดดันด้วยคำพูดของน้องชาย ในฐานะของผู้หญิง เธอเข้าใจเผยอันซินว่าหล่อนอยากได้รับการยอมรับในการทำงานบ้าง เธอจึงเดินเข้าไปหาก่อนพูดปลอบใจว่า อันซิน ไปทำงานให้สบายใจเถอะนะ ส่วนลูกก็ให้พี่กับน้องชายพี่ดูแลให้ก็ได้ พี่สัญญาว่าจะดูแลโดยไม่คลาดสายตาเลย พี่มู่หลินคะ ขอบคุณที่เข้าใจและคอยช่วยเหลือมาโดยตลอดนะคะ ถ้าไม่เป็นเพราะเรื่องงาน ฉันก็ไม่อยากพาลูกมาฝากไว้หรอกค่ะ เผยอันซินพูดพร้อมกับถลึงตาใส่มู่สือเย่ มู่สือเย่รู้ดีว่าตัวเองใช้คำพูดกระทบเธอมากไปหน่อย และเขาเองก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากไปกว่านี้แล้ว เขาจึงตัดสินใจพูดว่า ขอโทษนะ ผมก็แค่เป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องเด็กมากไปหน่อย อาจทำเสียมารยาทกับคุณไปบ้าง แต่ผมก็จริงใจกับคุณนะ งั้นคุณก็ไปทำงานเถอะครับ ผมช่วยดูแลเด็กคนนี้ได้สบายๆไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เผยอันซินหายหงุดหงิดลงไปบ้าง จากนั้นเธอก็เดินเข้าไปกอดลูกสาวพร้อมกับลูบศีรษะของเธอพร้อมกับพูดว่า เฉินเฉินรอหม่ามี้กลับมานะคะ อยู่เล่นกับคุณพ่อและคุณป้าไปก่อนนะลูก ได้ค่ะ เด็กน้อยไม่รู้หรอกว่าหม่ามี้กำลังเอ่ยร่ำลา เด็กน้อยที่อยู่ในอ้อมกอดมารดากำลังจ้องมองด้วยความสงสัย เมื่อเธอได้ยินคำพูดของหม่ามี้ที่พูดออกมาเมื่อครู่ เธอจึงรีบตอบตกลงทันที เผยอันซินอดไม่ได้ที่จะหอมแก้มลูกสาวอีกสองสามฟอด จากนั้นเธอก็หันหลังก่อนเดินขึ้นรถไป เฉินเฉิน รีบกล่าวลาหม่ามี้สิลูก มู่สือเย่ยกมือลูกน้อยขึ้นมาพร้อมกับโบกมือลา ตอนแรกเด็กน้อยไม่ได้ร้องไห้ แต่เมื่อเธอได้ยินมู่สือเย่พูดว่าบอกลาหม่ามี้ ดวงตากลมโตของเธอก็เริ่มมีน้ำตาคลอง เธอจ้องมองรถของหม่ามี้ที่กำลังเคลื่อนออกไป หม่ามี้ หม่ามี้ เมื่อเด็กน้อยรับรู้ว่ามารดาขับรถออกไปแล้ว เธอก็ร้องไห้ก่อนสลัดขาลงจากอ้อมกอดของมู่สือเย่ มู่สือเย่จึงวางลูกน้อยลงบนพื้น เด็กน้อยรีบวิ่งตามรถของหม่ามี้ที่กำลังขับออกไป เร็วเข้ารีบไปอุ้มเฉินเฉินกลับมาอย่าปล่อยให้เธอหกล้มนะ มู่หลินรีบพูดขึ้นอย่างกระวนกระวาย แม้ว่ามู่สือเย่จะวิ่งด้วยความเร็ว แต่ก็ไปช่วยลูกน้อยไว้ไม่ทัน เธอสะดุดล้มลงและร้องไห้ด้วยความโศกเศร้าเสียใจ มู่สือเย่ใจแทบหยุดเต้น เขารีบอุ้มลูกน้อยขึ้นมากอดไว้แน่น แต่เด็กน้อยยังคงมองรถของหม่ามี้ที่กำลังขับห่างออกไป เธอเบะปากพร้อมกับร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ ทำยังไงดีนะ เด็กน้อยเอาแต่ร้องไห้ หรือเราจะพาเธอไปกินนมสักหน่อย มู่หลินในฐานะที่เป็นท่านประธานหญิงเธอก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน มู่สือเย่เองก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไป แต่ดูเหมือนว่าเขาจะคิดแผนการดีๆออกแล้ว ใช่แล้ว ผมรู้แล้วว่าต้องพาไปหาใคร แล้วจะไปหาใครดีล่ะ มู่หลินถามอย่างสงสัย พี่ครับ ช่วยไปส่งผมที่บ้านจี้เซียวฮันได้ไหมล่ะครับ ผมคิดว่าผมควรจะไปอยู่ที่บ้านเขาสักพัก มู่สือเย่คิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุด จี้เซียวฮันมีเด็กน้อยอยู่ตั้งสองคน เป็นเรื่องดีที่เด็กๆจะได้อยู่เล่นด้วยกัน จี้เซียวฮันงั้นหรือ มู่หลินไม่เชื่อว่าหนุ่มๆสองคนนี้จะสามารถจัดการกับเด็กขี้แงแบบนี้ได้ พี่ครับ ไม่ต้องคุยกันแล้วล่ะ พี่รีบส่งผมไปที่นั่นดีกว่า ผมต้องอุ้มเฉินเฉินคงขับรถไม่ค่อยสะดวก มู่สือเย่พูดพร้อมกับหยิบกระเป๋าของเผยอันซินติดไปด้วย มู่หลินมองเขาด้วยความสงสัย แน่ใจนะว่าพวกนายสองคนจะจัดการกับเฉินเฉินได้ ไม่มีปัญหาครับ พวกผมต้องจัดการได้แน่ๆ พี่รีบขับรถดีกว่าครับ ความจริงมู่สือเย่ไม่คิดว่าจี้เซียวฮานจะช่วยอะไรได้ แต่แน่นอนว่าถังโยโย่จะสามารถช่วยเรื่องนี้ได้ เพราะเธอเป็นคนอบอุ่นและใส่ใจในการเลี้ยงดูเด็กๆ อีกทั้งจี้เซียวฮานคงจะไม่ว่าอะไร มู่สือเย่อุ้มลูกน้อยเข้าไปในบ้านของจี้เซียวฮาน ส่วนมู่หลินเมื่อไปส่งน้องชายแล้วก็รีบกลับทันที เธอจึงไม่รู้ว่าในบ้านของจี้เซียวฮานมีเด็กแฝดน่ารักน่าชังอยู่คู่หนึ่ง มู่สือเย่เลือกที่จะมาเวลานี้ เพราะไม่อยากให้พี่สาวรู้อะไรมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะจี้เซียวฮันเองก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้แก่คนอื่นเช่นกัน ด้วยฐานะของจี้เซียวฮาน มู่สือเย่จึงต้องช่วยเพื่อนรักปิดบังความลับนี้เอาไว้ หลังจากที่ถังโยโย่เอาจี้หยกส่งให้ร้านซ่อมเสร็จแล้ว เธอก็กลับไปที่รถทันที ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้น เธอเหลือบไปมองเบอร์โทรเข้าที่หน้าจอพร้อมกับอึ้งไปครู่หนึ่ง ฮัลโหล ถังโยโย่ตั้งใจทำเสียงเย็นชา ที่คุณโทรหาผมก่อนหน้านี้ คุณบอกว่าโทรผิดงั้นหรือ ช่างเป็นเหตุผลที่ไม่เลวเลยนะ จี้เซียวฮานพูดลากเสียง ราวกับว่ากำลังหาเรื่องหญิงสาวอยู่ ถังโยโย่เอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงอันเย็นชาว่า คนเรามันก็มีผิดพลาดทำอะไรแบบไร้สติได้บ้างสิคะ ผมก็อยากเห็นกับตาเหมือนกัน ว่าเวลาที่คุณทำอะไรแบบไร้สตินั้นเป็นแบบไหนกันแน่ จี้เซียวฮานพูดใส่อารมณ์กับเธอ หัวใจของถังโยโย่เริ่มเต้นแรงขึ้นทุกที เธอเริ่มรู้สึกโมโหขึ้นมาก่อนพูดออกไปว่า ฉันว่าคุณเตรียมตัวผิดหวังได้แล้วค่ะ เพราะเวลาที่ฉันอยู่ต่อหน้าคุณ ฉันจะมีสติตลอด งั้นหรือ เพราะเมื่อผมอยู่ต่อหน้าคุณก็มักจะทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นไง วันเสาร์นี้พวกเราจะพาเด็กๆไปเที่ยวที่ต่างประเทศ หวังว่าคุณจะสนุกสนานกับการท่องเที่ยวครั้งนี้นะ จี้เซียวฮานพูดอย่างอ่อนโยนโดยไม่รู้ตัว ฉันเพิ่งพบว่าคุณเป็นคนที่แปลกไม่น้อยนะ คุณพูดจาอ่อนโยนแบบนี้กับผู้หญิงทุกคนเลยหรือเปล่าคะ ถังโยโย่รู้สึกว่าเขาทำตัวสนใจเธอเป็นพิเศษ จนทำให้อดสงสัยไม่ได้ ผมไม่ได้อ่อนโยนกับทุกคนนะ จี้เซียวฮานตอบอย่างตรงไปตรงมา ตอนนี้ผมสามารถทำดีกับผู้หญิงเพียงสี่คนเท่านั้น เมื่อถังโยโย่ได้ยินสิ่งที่เขาพูด เธอก็รู้สึกอึ้งไปครู่หนึ่ง เพราะจำนวนผู้หญิงมีมากกว่าที่เธอคิดไว้ คนแรกคือคุณย่า คนที่สองคือคุณแม่ คนที่สามคือคุณ จากนั้นก็เป็นลูกสาวสุดที่รักของผม คำพูดของจี้เซียวฮานทำให้สีหน้าที่เย็นชาของเธอเลือนหายไป ในเวลานี้เธออึ้งกับสิ่งที่ได้ยิน ฉันจำได้ว่าเมื่อก่อนคุณเป็นคนที่ถือตัวมากไม่ใช่หรือคะ ทำไมตอนนี้คุณถึงเปลี่ยนเป็นแบบนี้ได้ล่ะ ถังโยโย่คิดว่าเขากำลังหลอกตนอยู่ จึงแอบรู้สึกโมโหเล็กน้อย ผู้ชายที่แสนดี แต่ผู้หญิงก็ยังไม่รัก ผมห่วงใยคุณอยู่อย่างนี้ คุณดูไม่ออกหรือไงกัน จี้เซียวฮานพูดเปรียบเปรยให้หญิงสาวฟัง แม้ว่าในตอนนี้เขาจะกำลังเครียดอยู่กับงาน แต่เขาก็ยังมีอารมณ์หยอดหญิงสาวอยู่ ในเวลานี้ความตึงเครียดและความกดดันจากงานเลือนหายไปในพริบตา ฉันไม่อยากได้ยินคุณพูดอะไรแบบนี้แล้วค่ะ งั้นฉันขอวางสายก่อนนะคะ ถังโยโย่คิดว่าเวลาที่คุยกับเขา เขามักจะทำให้เธอรู้สึกอึดอัดใจเสมอ เย็นนี้ออกไปกินมื้อเย็นกันไหม เดี๋ยวผมจะจัดการพาเด็กๆออกไปกับพวกเราด้วย จี้เซียวฮานรีบพูดเสนอความคิดเห็น ถังโยโย่รู้สึกปั่นป่วนไปทั้งใจ ในเวลานี้เธอไม่รู้จะตัดสินใจอย่างไร จึงทำได้เพียงเอออตามชายหนุ่ม คุณตัดสินใจได้เลยค่ะ ไม่ต้องถามความคิดเห็นฉันหรอก ได้ครับ งั้นผมจะจัดการเรื่องนี้เอง เมื่อจี้เซียวฮานพูดจบ เขาก็หัวเราะขึ้นมาก่อนกดวางสาย ถังโยโย่จ้องที่หน้าจอโทรศัพท์พร้อมกับนิ่งไปครู่หนึ่ง เธอรู้สึกใจสั่นหวั่นไหวไปหมดแล้ว ต่อมาก็โยนมือถือไปด้านข้างเธอ คิดว่าทุกครั้งที่คุยกับจี้เซียวฮาน เขามักจะทำให้เธอรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง เหมือนอาการของคนเป็นบ้าอย่างหนึ่งก็ว่าได้ หรือบางทีอาจเป็นเพราะได้ยินเสียงของจี้เซียวฮาน จึงทำให้เธอรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง มียารักษาหรือวิธีรักษาไหมหนอ หรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ถังโยโย่หัวเราะเยาะตนเอง จากนั้นก็รีบขับรถออกไป บทที่สองร้อยสามสิบเอ็ด ลูกจ๋าอย่าร้องไห้ ที่ประตูบ้านพักตากอากาศริมทะเลมีรถยนต์สุดหรูสีดำแล่นเข้ามาจอดพร้อมกันสามคัน ลุงหยวนลงมาเปิดประตูรถพร้อมกับยิ้มให้เด็กๆ ทั้งสองคนที่กำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานภายในรถ เขาพูดกับเด็กๆว่า คุณชายน้อยครับ คุณหนูครับถึงบ้านแล้วครับผม เด็กน้อยทั้งสองคนค่อยๆลงจากรถ ยังไม่ทันเดินถึงประตูบ้านก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ดังมาทางห้องรับแขก ถังเสี่ยวรุ่ยเบิกตากลมโตแสดงอาการแปลกใจ ก่อนหันไปถามลุงหยวนด้วยความสงสัยว่า ลุงหยวนครับ ข้างในบ้านมีเด็กผู้ชายอีกคนหรือครับ ลุงหยวนยิ้มและพูดตอบว่า ไม่ใช่เด็กผู้ชายครับ แต่เป็นเด็กผู้หญิง เธอเป็นลูกสาวของอามู่สือเย่ครับผม อ๋อ อย่างนั้นหรอกหรือครับ เซ็งจริงๆผมคิดว่าเป็นเด็กผู้ชายเสียอีก แววตาของถังเสี่ยวรุ่ยเปลี่ยนไปจากอาการสงสัยที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ ส่วนถังเสี่ยวหน่ายเมื่อได้ยินว่าตอนนี้ในบ้านมีเด็กหญิงน่ารักอยู่ เธอก็ยิ้มออกมาอย่างดีใจก่อนพูดว่า งั้นหนูขอเข้าไปดูหน้าตาของเด็กน้อยคนนั้นเป็นคนแรกนะคะ หนูชอบเด็กผู้หญิงที่สุดเลย ขณะที่เด็กทั้งสองคนวิ่งเข้าไปที่ห้องรับแขก ก็สังเกตบนพื้นภายในห้องรับแขกว่ามีแต่ของเล่นกระจัดกระจายอยู่เต็มไปหมด ส่วนมู่สือเย่กำลังนั่งอยู่ท่ามกลางกองของเล่นพวกนั้น ไม่รู้ว่าเขาเอาชุดสูทไปโยนไว้ตรงไหนหมด เขาใส่เพียงแค่เสื้อเชิ้ตสีดำที่ถูกพับแขนเสื้อจากปลายแขนขึ้นมาทำให้เห็นแขนอันกำยำของเขาได้อย่างถนัดตา เขากางขาทั้งสองข้างออกพร้อมกับนั่งเล่นบองเล่นพวกนั้นอยู่กับลูกสาวของเขา ปกติผมของเขาจะหวีแสกขึ้นและดูหล่อมาก แต่ในตอนนี้ผมของเขาดูยุ่งเหยิงไปหมด ราวกับว่าเขาพร้อมที่จะระเบิดความบ้าคลั่งออกมาได้ตลอดเวลา เขาคิดว่าลูกสาวของเขาเป็นเจ้าหญิงตัวน้อยองค์หนึ่ง เขาจึงสร้างปราสาทที่สวยงามให้แก่เธอ เพราะคิดว่าเธอต้องชอบมันมากๆ แต่ใครจะไปรู้ว่า ปราสาทสูงที่เขาสร้างให้ลูกสาวจะถูกเธอใช้มือน้อยๆปิดทำลายจนพังพินาศ มู่สือเย่รู้สึกอ่อนใจและยอมแพ้ แต่ลูกสาวของเขายังไม่พอใจ เธอใช้มือน้อยๆขว้างของเล่นพวกนั้นใส่เขา ดังนั้นเขาจึงต้องเก็บของเล่นพวกนั้นเอามารวมกัน มู่สือเย่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป ขณะที่เขาเริ่มสร้างครั้งแรก ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ลูกสาวก็จะก่อกวนและพังปราสาทแบบนี้ตลอด ยิ่งทำให้มู่สือเย่คิดจะเลิกล้มความตั้งใจไปเสียให้รู้แล้วรู้รอด ใครก็ได้ช่วยบอกเขาที ลูกสาวได้นิสัยนี้มาจากใครกันนะ ชอบทำลายของตั้งแต่เด็กๆ แถมยังชอบก่อกวนอีกด้วย โอ้โห น้องสาวคนนี้ตัวเล็กจัง ทั้งเสี่ยวหน่ายและทั้งเสี่ยวรุ่ย พี่น้องสองคนนี้ต่างจ้องมองไปทางเฉินเฉินที่นั่งอยู่บนพื้นด้วยความประหลาดใจ ราวกับกำลังเห็นมนุษย์ต่างดาวอย่างไรอย่างนั้น เฉินเฉินน้อยจ้องมองพี่ชายและพี่สาวที่ถือว่าเป็นคนแปลกหน้าด้วยแววตาอันสดใสน่ารัก ขอบคุณพระเจ้า ในที่สุดพวกหนูทั้งสองคนก็กลับมาแล้ว มู่สือเย่ใช้เวลาทั้งช่วงบ่ายของเขาเล่นกับลูกสาว จึงทำให้ความอดทนของเขาเริ่มหมดลงแล้ว เมื่อเห็นหน้าตาอันสดใสน่ารักของเด็กทั้งสองคน เขารู้สึกราวกับว่าได้เห็นฮีโร่ที่กำลังจะเข้ามาช่วยชีวิตเขาแล้ว เสี่ยวไหนเสี่ยวรุ่ย อารบกวนช่วยมาเป็นเพื่อนเล่นกับเฉินเฉินหน่อยนะ เดี๋ยวอาจะขอตัวไปห้องน้ำก่อน มู่สือเย่พูดขอร้องเด็กๆด้วยความเกรงใจ เขารู้สึกปวดท้องมากแต่เพราะต้องอยู่ดูแลลูกจึงไม่สามารถลุกไปไหนได้ อาเย่คะ เด็กคนนี้เป็นใครหรือคะ เมื่อครู่ถังเสี่ยวหน่ายไม่ได้ตั้งใจฟังว่าลุงหยวนพูดอะไร ตอนนี้ก็เลยสงสัยอยากรู้ความจริงขึ้นมา เป็นลูกสาวอาเอง หนูเรียกเธอว่าเฉินเฉินได้นะ มู่สือเย่แนะนำลูกสาวให้เด็กๆรู้จัก ค่ะ แล้วตอนนี้เธอพูดได้เดินได้แล้วหรือยังคะ ถังเสี่ยวหน่ายยื่นมือไปจับมือน้อยๆของเฉินเฉิน เฉินเฉินแสดงอาการตกใจ จากนั้นเธอก็ปัดมือของถังเสี่ยวหน่ายออกไป เธอสามารถใช้คำง่ายๆและเธอก็เดินได้แต่ยังเดินได้ไม่ดีนัก มู่สือเย่พูดตอบอย่างมั่นใจ ถังเสี่ยวรุ่ยนั่งอยู่ตรงโซฟาด้านข้าง เขามองมาทางเด็กน้อยที่มีผมสีดำยาวถึงบ่า ปากเล็กและเรียวบางของเธอยื่นออกมานิดหน่อย อาเย่คะ ได้กลิ่นอะไรไหมคะ เธอถ่ายออกมาแล้วแน่เลย เหม็นมากเลยค่ะ ถังเสี่ยวไหนรู้สึกขยะแขยงจึงถอยห่างเธอออกมาหลายก้าว เป็นไปได้ไง เมื่อมู่สือเย่ได้ยินแบบนั้น เขาจึงขมวดคิ้วพร้อมกับทำหน้างอ เขารีบอุ้มลูกสาวขึ้นมาดม เมื่อสูดลมหายใจเข้าไป ก็ได้กลิ่น เดี๋ยวอาจัดการเอง มู่สือเย่คุณชายใหญ่ผู้สูงส่งต้องลงมือทำอะไรด้วยตนเองเสียแล้ว วันนี้เขาถูกแก้วตาดวงใจของเขารังแกอย่างรุนแรง ขณะที่มู่สือเย่กำลังจะเดินไปหาน้ำมาล้างก้นให้ลูกสาว เขาก็ได้ยินเสียงรถยนต์แล่นเข้ามา ทันใดนั้น คนรับใช้ก็รีบพูดขึ้นมาว่า คุณถังคะ วันนี้ทำไมกลับบ้านเร็วจังเลยคะ เมื่อถังโยโย่เอาจี้หยกไปซ่อมเสร็จแล้ว เธอก็ไม่เข้าไปที่ออฟฟิศอีก แต่ตรงดิ่งมาที่บ้านทันที ขณะที่เธอกำลังเดินผ่านห้องรับแขกเข้ามา ก็เห็นมู่สือเย่อุ้มเด็กสาวตัวน้อยๆออกมา นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ หลังจากที่ถังโยโย่เอากระเป๋าวางไว้บนโซฟา เธอก็รีบถามด้วยความสงสัย เมื่อมู่สือเย่พบกับถังโยโย่ เขาก็แสดงสายตาอ้อนวอนพร้อมกับเอ่ยร้องขอความช่วยเหลือออกมา โยโย่ คุณกลับมาทันเวลาพอดี รีบเข้ามาช่วยผมหน่อยได้ไหม ดูเหมือนว่าลูกสาวของผมอือแล้ว คุณช่วยผมจัดการหน่อยได้ไหม เพราะผมไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรต่อไปดี มู่สือเย่พูดกับเธอด้วยความสนิทสนม เพื่อทำให้ถังโยโย่รู้สึกว่าเป็นคนครอบครัวเดียวกัน ถังโยโย่รู้สึกอึ้งไปชั่วขณะก่อนพูดออกมาว่า เมื่อครู่คุณบอกว่าเธอคือลูกสาวของคุณงั้นหรือ คุณมีลูกสาวตั้งแต่เมื่อไหร่คะ เรื่องมันยาวครับ เดี๋ยวผมค่อยเล่าให้คุณฟังก็แล้วกัน ตอนนี้ช่วยผมจัดการหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณมากนะครับ มู่สือเย่ทำหน้าหวานนอมขมกลืน ถังโยโย่มีความชำนาญในการจัดการเรื่องแบบนี้กับเด็กเล็กมาก เมื่อเห็นมู่สือเย่ทำตาละห้อยด้วยความอ่อนล้า เธอก็รีบเข้าไปช่วยเหลือเขาทันที ไม่คิดเลยว่าเฉินเฉินจะยอมให้ความร่วมมือกับถังโยโย่เป็นอย่างดี ซึ่งอาจเป็นเพราะถังโยโย่เป็นผู้หญิงที่ดูมีความเป็นแม่สูง ขณะที่เด็กน้อยอยู่ในอ้อมกอดของถังโยโย่ เธอก็นิ่งเงียบไม่เอะอะโวยวายแต่อย่างใด ถังโยโย่อุ้มเด็กน้อยเข้าไปในห้องน้ำ ส่วนถังเสี่ยวหน่ายก็กระโดดโลดเต้นตามมารดาเข้าไป เมื่อเห็นหมามีกำลังล้างก้นให้เด็กน้อย เธอก็ยืนมองอย่างใจจดใจจ่อก่อนถามขึ้นมาอย่างจริงจังว่า หมามีคะ น้องสาวตัวเล็กจังเลยค่ะ เธอยังพูดไม่เป็นเลยค่ะ ถังโยโย่หัวเราะออกมาอย่างเบาๆ ใช่แล้วจ้า เมื่อก่อนหนูก็เคยตัวเล็กแบบนี้มาก่อนนะ หนูยังจำได้ไหมคะ หนูไม่เคยตัวเล็กแบบนี้นะคะ หมามีดูสิหนูตัวโตกว่าเธอตั้งหลายเท่า ขณะที่ถังเสี่ยวไหนพูด เธอก็เดินเข้ามาใกล้ๆพร้อมกับยกมือวัดตัวเธอกับฉีเฉินด้วยความมั่นใจ ถังโยโย่คิดว่าลูกสาวของเธอช่างดูน่ารักและไร้เดียงสาเป็นอย่างมาก เธอชอบดูความสดใสเป็นธรรมชาติแบบนี้ของเด็กเล็ก ไม่เหมือนลูกชายที่พอโตขึ้นมาหน่อย ก็ทำตัวอย่างกับเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่ง หลังจากที่เธอเปลี่ยนผ้าอ้อมให้เฉินเฉินเสร็จแล้ว เธอก็อุ้มเด็กกลับมาให้มู่สือเย่ จากนั้นมู่สือเย่ก็ส่งสายตาอันซาบซึ้งพร้อมกับพูดออกมาว่า ผมต้องขอขอบคุณคุณจริงๆนะ เรื่องนี้ผมไม่ถนัดจริงๆ ผมเลี้ยงเธอมาแค่ครึ่งวันเองครับ ตอนนี้อกแทบระเบิดอยู่แล้ว คุณดูสิครับเด็กตัวเล็กแค่นี้เอง แต่ไม่รู้ว่าเธอไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนกัน ถังโยโย่เห็นว่ามู่สือเย่ไม่ค่อยชอบเห็นเด็กอาละวาด แต่เธอก็รับรู้ได้ว่าเขารักลูกสาวมากเพียงใด และดูเหมือนว่าเขาก็มีความพร้อมที่จะเป็นพ่อคนอีกด้วย ต่อมาเธอก็หัวเราะออกมาเบาๆพร้อมพูดว่า คุณบอกฉันได้ไหมคะ ว่าคุณได้ลูกสาวคนนี้มาอย่างไร ถังโยโย่เอ่ยถามด้วยความสงสัย มู่สือเย่ยกลูกสาวขึ้นมาก่อนหอมแก้มเธออีกฟอด ถ้าผมบอกว่าผมไปเก็บเธอมาจากข้างทาง คุณจะเชื่อไหมครับ